โอเคครับผมสวัสดีมิรักแฟนเกมทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับ Maito เกมเกมนะครับผมแล้วก็เราอยู่กันในเกม The Gardens Between นะครับตอนนี้เป็น EP สาม แล้วนะครับผมเล่นต่อจากเดิมนะครับผมก่อนเข้าไปชมคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผมถ้ามีคอมเมนต์อะไรติชมเนี่ยฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับไปลุยกัน โอเคครับผมกลับเข้ามาสู่ในเกมนะครับผมไปต่อกันเลย เล่นต่อจากเดิมครั้งที่แล้ว เราจะพา อุปสรรคไปได้มากน้อยแค่ไหนการผจญภัยของเราเส้นทางมันอีกยาวไกลหรือเปล่ามาเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ลุย สะพานหมอก ครั้งที่แล้วเป็นสะพานแห่งแสงครั้งนี้เป็นสะพานแห่งหมอกเอ้าอย่างงง น้องแว่นอย่างงงตามพี่มาเถอะเชื่อพี่ เดินตามพี่มาไม่กัด มา อ๋อหมอกหาย โอ้เจอแสงแล้วหมอกหาย เฮ้ย จะดูดดวงไฟของข้าไปทำไม มา ฮึบ แล้วไงต่อ อะ ไม่ปีนมา ไงวะ ยังไงต่อวะ โอ้ อ้าวไม่ได้แล้วหมอกกั้น ต้องอยู่ตรงนี้กดอะไรก็ไม่ได้ เอ๊ะ มันเลื่อยไม้วะ เลื่อยไม้เหรอ มันขยับ เลื่อยเข้าป่ะวะเนี่ย อ้าวเออเข้าวะ เจ๋งวะ ไป ไปน้องแว่นเรา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอเคได้ดวงไฟไปละ เปิดทางหมอกไป ฮึบฮึบเอ้ยอ้าว นี่มึงดูดไปอีกแล้ว โอ้ยกระดิ่งนี่ มันมีหมอกบังอยู่ เดี๋ยวต้อง โอเค เอาหมวกมา ใส่กระดิ่ง โอเค แล้วไงต่อวะ เอ้ย หมวกสะพานไปอ๋อ นี่อ๋อสะพานมันหายไป เอาเอาไปเลยเอาดวงไฟเข้าไป ไป ลุย สะพานหมอก โอเค ขอดวงไฟข้าหนึ่งดวง ไปเรา ขึ้นสู่ยอดได้แล้ว น้องชายพร้อมยัง เราพร้อมจะยิงดวงไฟ บั้งไฟพญานาค จุ่ม เราใกล้ถึงบ้านแล้ว บ้านไม้ของเราที่เราสร้างไว้ มันคือหนึ่งในความทรงจำของเรา ด่านต่อไป สี ยาง อะไรเนี่ยเอากลับมาแล้ว เจ้าเหลี่ยมม่วงมาแล้ว เดี๋ยวนะ เออขอก่อน โอเค จุ่มสีเอ้ยนี่ไง เอาสีมาเอออ๋อเดี๋ยวต้อง ยังไงวะ เฮ้ย แล้ว เราจะกลับมาเอาดวงไฟได้ไหมวะเนี่ย เอายังไงวะเนี่ยไปคนละทาง เฮ้ยมาเอานี่ก่อนมาเอาตะเกียงก่อน เฮ้ย มาตะเกียงก่อนดิ นี่ไง เอา ตะเกียง เอาตะเกียงไปก่อน โอเค ไป ดวงไฟมา เอาดวงไฟมา ใช่ไหม เฮ้ยคนละตัวเหรอ เฮ้ย ผิดตัว โอ้จุ่มสีเดียวกันอีก โอ้ไกลเลยทีนี้ โอ้ คนละตัวคนละตัว ปะโทมา โทษทีนะ ข้าขอคืน นี่ โอเคไป เอาดวงไฟมาให้ข้าเถอะ มาเร็วเร็วเร็ว อืม อืมเยี่ยมมาก ไป ไอต่อ เร็ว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  มาใครได้ดวงไฟแล้ว เราต้องส่งต่อไปไหนอีก เดี๋ยวนะไอ้สีชมพูมาจากไหน อยู่สีชมพูอยู่ดีดีสีชมพูกระโดดมา แล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้มันมาจากตรงนู้น โอ้ ซับซ้อนยังเลย เดี๋ยวนะ โอเค จะถึงฝั่งฝันว่าเนี่ย เดี๋ยวสิยังไงต่อ อ๋อเดี๋ยวเอาดวงไฟไปใส่ แท่นก่อน โอเค มา น้องชาย โอเคสะพานแห่งแสงเรามาแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สีส้ม เราต้องเอาสีเราต้อง เดี๋ยวนะ สีส้มอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องให้อีกตัวหนึ่งอะลงไปเอา เอา ดวงไฟมาอีกดวงหนึ่ง แต่ประเด็นคือ ดวงไหนมัน มันมันเหลี่ยมไหนวะ ไอ้สี่เหลี่ยมตัวไหนว่ามันไปเอาสีให้เราเนี่ยไอ้มันจะไปเอาดวงไฟให้เรานี่ไง ไอ้ดวงไฟตัวนี้ มันวิ่งกระโดดไปจุ่มสีน้ำเงิน น้ำเงินเสร็จ น้ำเงินเสร็จมันมาไหน มันออกมายัง อะไร น้ำเงิน น้ำเงินแล้วก็ น้ำเงินแล้วก็ไปจุ่มเอ้ยไอ้ชมพูนี้มาจากไหนวะ เดี๋ยวนะ ขอดูดีๆก่อนนะ อ่ะ ตัวนี้นะ ปึ๊บกระโดด ปั๊บน้ำเงิน น้ำเงินเสร็จ เด็กน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินเสร็จอยู่ไหนวะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า น้ำเงินเสร็จปุ๊บ น้ำเงิน ยังน้ำเงินอยู่นะ ยังน้ำเงินอยู่นะ กระโดดปั๊บ ชมพู ชมพู ชมพูอยู่ ชมพูชมพูนี่อยู่นี่ ขึ้นมาแล้ว โอเค ชมพู ชมพู ชมพูนี้โอ้โห ไม่ใช่อันนี้ เราต้องเลือกให้ดีเลยเนี่ยนี่อันนี้ ไป ลงไปเอาดวงไฟมาให้ข้า มาตัวเดียวก็ได้ไม่ต้องมากันหลายตัว มันงงไปหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยอยู่ไหนวะ ใช่ไหม โอเค ถือว่าเลือกถูกว่ะ ไป นะไป โอเคน้ำเงิน ไป นี่ จะมาจุ่มสีทำไมหลายรอบก็กระโดดขึ้นไปเลยทีเดียววะ ถ้าสับสนหมดเนี่ย ห้ากล่องหกกล่องเนี่ย แต่ยังไงก็ขอบใจเจ้านะ ไป น้องชาย พร้อมยิงบั้งไฟหรือยัง ลุย จุ่ม yes yes นอกจากเราทำบ้านทาสีแล้ว ที่เราเติมแต้มสีสันแห่งความหวังความฝันของเราเข้าไปที่บ้านของเรา ยังเหลืออะไรอีกหนึ่งอย่างนะ เหลืออะไรนะ โอ้เขาโครงบ้านมาเต็มแล้ว ไป มาสิ พี่สาว เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลกๆ อืม คืออะไร เอาสิ อ๋อ ปั่นลอกลงมา เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิต้องให้ ต้องให้พี่สาวไปก่อน มา มาพี่สาว โอเค ใส่เข้าไปใน บล็อก ก็ โอเคสวยงาม ปั่นขึ้นมา เดี๋ยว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  มา พี่สาวเอาดวงไฟของเราคือออกมา แล้วเราเดินกันไปเหรอ ทำไมไม่ชักลอกขึ้นไปเลยวะ จบจบไป มา สะพานแห่งแสง โอเค เฮ้ยเราต้องกลับลงไปเอาไฟอีกหรือเปล่า ใช่ไหม มันคืออะไรอ่ะ น่าจะใช่หรือเปล่า จริงๆมา ใช่ละจริงๆด้วย ต้อง ต้องลง ต้องชักลอกลงไปเอาดวงไฟอีกรอบหนึ่ง น้องชายเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะสำหรับเกมนี้ ลงไป เก่งมาก สวยงาม โอเค มา ฮึบ ไปลุยต่อ เฮ้ยอันนี้มัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อดวงไฟใช่ เราต้องเอาดวงไฟ มาเบิกทางหมอก เดี๋ยวนะ ไปได้เลยหรือเปล่า เฮ้ย เราต้อง เดี๋ยวนะ น้องชายเดินไม่ได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้อง ยังไง ต้อง สั่นระฆังเหรอ เฮ้ยยังไงวะ ขึ้นไปเดี๋ยวนะ ขึ้นไป ดวงไฟไม่ได้ ไปไม่ได้เดี๋ยวนะ ต้องมี ต้องให้ น้องชายมาสั่นระฆังก่อนหรือเปล่า อืม อี อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นึกออกแล้ว ต้อง แล้วก็จะ โอ้เอาไว้เหมือนเดิม โอเค แล้วก็ ชักลอก โอเคนี่แหละ ที่เราต้องการ ไป ทีนี้ก็ให้น้องชายไปสั่นระฆัง ใช่ไหม นี่ โป๊ะ ให้ตัวนี้มันดูดขึ้นมา เสร็จเราก็กลับ กลับมา ชักลอกเหมือนเดิม เอ๊ะ ชักลอก ชักลอกขึ้นไปเลยเหรอ แล้วก็จะผ่านไม่ได้อีก เดี๋ยวนะ โอเคเอาดวงไฟมาก่อน ฮึบ เฮ้ย นี่ก็ต้องชักขึ้นไปข้างบน ชักขึ้นไปข้างบนนู่นเลย นี่ ตรงนี้ ใช่ไหม ก่อนที่เราจะขึ้นบันไดไป โอเคใช้แล้วล่ะมา โอเค มา ขึ้นไป ถูกต้อง มา เราผ่านมันไปได้ แล้วก็ชักลอกอีกที เอ้า เออ นี่ไง ชักลอกไง ไง โอเค เอานี้ขึ้นมา ฟ้าบ มา แล้วก็ อันนี้มาใส่ เฮ้ย ไปไหน เอาไป มาเอาก่อน เดี๋ยว ไปไหนวะเนี่ย โอเค เอา เอาพี่กูลงไปเลยแล้วกัน อือภาพสีสันสวยงาม เออ นี่แหละ จบไป โอเค มา น้องชาย เราใกล้ได้กลับบ้านกันจริงๆแล้ว พร้อมยิงบั้งไฟหรือยัง พร้อมนะ พร้อมแล้วก็ไป จุ่ม ไปอีกแล้ว วู้ฮู้ yes สุดท้ายเราก็นึกถึงบ้านไม้ของเราจนได้ ครบ จุ่ม ผ่านมาแล้วครับผม EP สาม นะฮะ ก็ขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมนะฮะ แล้วก็อย่าลืมครับผมช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Maito เกรียนเกมด้วยนะครับผมนะฮะ สำหรับคนที่มีคอมเมนต์ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ เพื่อปรับปรุงคลิปผมให้ดีขึ้นนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ บาย